สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ผมเก้ศิษย์ปู่ทิมนะครับ วันนี้เรามีพระเครื่อง อ่าสายระยองนะครับ มาแนะนำ ก็เป็นหลวงพ่อบุญวัดบ้านนานะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ สร้างที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาวัดบ้านนานะครับ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบ นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ยอดนิยมนะครับ อีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อบุญนะครับ ก็เหรียญรุ่นนี้นะครับ จะมีบล็อกแยกกันอยู่ประมาณสักสามบล็อกนะครับ จะมียันด้วนไหลกากไหลไม่กากอะไรทำนองเนี้ยนะครับ ส่วนที่เห็นนี่จะเป็น บล็อกไหลกาก ยันยาวนะครับ ก็คือยันยาวเนี่ยจะเป็น มีเส้นยันนะครับ ทะลุถึงเลขหนึ่งนะครับ ผมจะซูมให้ดู นี่วิธีดูบล็อกนะครับ นี่ปึ๊บ นี่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ จะเป็นเส้นยันทะลุผ่าเลขหนึ่งนะครับ นี่ก็เรียกว่ายันยาวไม่ใช่ยันด้วนนะครับ แล้วก็บล็อกไหลกากเนี่ย ปึ๊บไหลกากตัวนี้นะครับ ไหลกากยันยาว ซึ่งไม่ใช่บล็อกนิยมนะครับ ถ้าบล็อกนิยมนี่ก็เล่นกันว่าหลักหมื่นนะครับสำหรับเหรียญนี้ เป็นบล็อก เรียกว่าบล็อกรองลงมาครับ ก็อยู่ในราคาเช่าหาประมาณสัก หลักพันกลางๆนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดู ก็จะมาบอก แนะนำวิธีดูนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ง่ายๆครับ ของเก๊มีนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ถ้าจับเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ เหรียญนี้มีต้องบอกว่าเป็นเหรียญสวยนะครับ เราดูใบหน้าหลวงพ่อก่อนเลยนะครับ อ่า เพื่อนๆจำเม็ดตาสองเม็ดนี้ให้ดีนะครับ เม็ดตานี่จะต้องคมแบบกลมเลยนะครับ คมมากครับ ลึกคม ก็ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ จะเป็นเหมือน มีเส้นกล้ามเนื้อนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็หู หูนี่จะสังเกตว่าจะมีติ่งติ่งข้างๆหูครับ ขวามือเราซ้ายมือหลวงพ่อนะครับ ติ่งตรงนี้ต้องคมๆนะครับ ยิ่งถ้าเป็นเหรียญสวยนี่ นี่ครับ เส้นใต้คางนี่จะมีเส้นแบบคมๆเลยนี่ นี่ครับ ลูกกระเดือกไหปลาร้า แล้วก็นี่ครับ เพื่อนๆเห็นกระแสปั๊มไหมครับ ขอบเหรียญครับ สันต้องตั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็มีกระแสปั๊ม ครับ สำหรับเหรียญสวยแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญดูง่ายมากเลยครับเพื่อนๆ เนี่ยจะมีกระแสปั๊ม ต้องเรียกว่า อ่า มีท่านหนึ่งเขาเคยสอนผมดูบอกถ้าเป็นหน้าหลวงพ่อบุญรุ่นนี้หน้าต้องเด็กๆหน่อยนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ หลวงพ่อบุญท่านเป็นพระที่พูดน้อยนะครับ สมถะแล้วก็รักสันโดษนะครับ ผมก็เลยมีความชอบส่วนตัวเป็นพิเศษครับ ตัวหนังสือจะแกะแบบนี้นะครับ หลวงพ่อบุญวัดบ้านนาครับ ก็ หนังสือแกะจะแกะคมๆนะครับ ชายจีวรนี่ต้องเป็นริ้วๆแบบนี้นะครับ คมชัดมาก ห่วงเหรียญนะครับ หูเหรียญ สไตล์ผมนะครับ จะดูหูเหรียญก่อนเลยครับ ห่วงมันหูมันนะครับ นี่ หูจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะเพื่อนๆจะตัด นี่ ปึ๊บ ครับแล้วต่อไปมาดูข้างหลังนะครับเพื่อนๆ มาดูหูเหรียญหูเจาะเหรียญครับ นี่จะต้องไม่ใหญ่มากนะครับเพื่อนๆ แล้วที่สำคัญนะมีทุกเหรียญ เส้นข้างบนครับมีสองเส้นมีร่องนี่ แล้วรูเจาะจะต้องเป็นแบบนี้ครับจะต้องไม่ปิ้นเป็นตอนะครับจะต้องปิ้นแล้วก็ขาดแบบนี้ครับอันนี้คือรูเจาะธรรมชาตินะของพระแท้ วันนี้ปรับกล้องดีมาก นี่ครับจะเป็นลักษณะนี้ครับเพื่อน ที่เห็นมาทุกเหรียญครับข้างบนเนี่ยจะต้องมี ร่องเป็นเหมือนร่องๆ แล้วก็นี่ครับ ขอบเหรียญสันเหรียญรุ่นนี้จะไม่ลึกมากนะเพื่อนๆจะจะไม่ลึกแต่คมครับ ขอบเหรียญนะ สันจะไม่ตั้งมากแต่ว่าจะคมๆครับ นี่ครับ แล้วก็ ถ้าเราดูนะตะแคงเหรียญมันจะเหมือนเป็นไส้สายฝนเฉียงๆวิ่งผ่านตัวหนังสือนะครับ เนี่ย ตะแคงเหรียญเราจะเห็นนะ ก็ข้างหลังจะเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับเนี่ยครับก็เป็นเหรียญสายฝนนะที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมานะครับ เนี่ยเฉพาะเลขหนึ่งเก้าถึงยี่สิบห้าเนี่ย จะมีสายฝนเฉียงๆวิ่งผ่านนะ ถ้าเป็นพระสวยนี่ดูง่ายเพื่อนๆเนื้อนี่จะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับเนี่ยตัวตัดก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับตัวตัด จะออกเป็น เรียบๆนะครับผมดูตัวตัดแล้วเรียบๆไม่ไม่ได้เป็นหลุมอะไรมากนะครับไม่เหมือนตัวตัดที่เป็นเนื้อทองแดงของปู่ทิมนะครับ เนี่ยตัวตัดจะเป็นอย่างนี้ครับเพื่อน นี่ นี่ครับสำคัญหูเหรียญเลยครับ ต้องเป็นทรงนี้ครับเท่านั้น ต้องไม่มีรอยถอดพิมพ์นะเพื่อนๆนี่ครับถ้าเป็นประมาณนี้นะครับตามที่ผมบอกนี่ก็จ่ายตังค์ได้เลยนะเพื่อนๆ เหรียญสวยๆก็อยู่หลักพันกลางๆครับเหรียญนี้ผมก็เช่ามานานแล้วครับ ก็เช่ามา สี่พัน ครับเหรียญนี้ สวยมากครับเพื่อนๆ ก็มาแบ่งปันความรู้กันครับถ้าเพื่อนๆมี คอมเมนต์อยากให้ผมทำพระหลวงพ่ออะไรนะครับก็แนะนำมาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอสวัสดีครับ